สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ วันนี้จากร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ เรามารีวิวหน้างานจริงครับสำหรับโรตารี่มือสองนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกห้า อี นะครับ อ่า เป็นขนาดหนึ่งเมตรหกสิบครับ ใส่สำหรับรถ สามสี่ สามหก สี่ศูนย์ นะครับ หรือว่าท่านใดที่จะไปใส่ยันมาสามสิบเก้าแรง อิเซกิ สี่สิบแรง หรือว่าจอห์นเดียร์ สามสิบหกแรงใส่ได้นะครับ ตัวนี้ฟันสวยๆนะครับ ฟันเต็มๆเลยนะครับ ฟันเต็มๆโครงก็ถือว่าสวยครับ อ่า ขาสกีฝั่งนี้มีครบนะครับ อ่า ฝาสวยนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวการทำงานได้เลยนะครับ วันนี้ทางร้านก็เอามาใส่กับรถ สามสิบหก แรงนะครับ หน้างานจริงเลยนะครับ ก็ปั่นเสร็จไปสองแปลงแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีโรตารี่ แต่ว่าหาในราคามือสองไว้ใช้งานนะครับ อ่า ก็มาจับมาจองได้เลยนะครับ ราคานี้มารับกลับเองนะครับ ของมือสองมาดูสภาพเอาเองนะครับ ไม่ส่งให้นะครับ รับกลับเองนะครับ ราคานี้นะครับ บ่ต้องต่อเด้อนะครับ เพราะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ไม่ให้ต่อนะครับ อ่า ใครที่สนใจมาดูสินค้ามาทดสอบระบบนะครับ นี้นะครับ หน้างานจริงได้เลยนะครับ แบบนี้เลย ครับเสร็จนาแล้วขายครับ อ่า ก็วันนี้หว่านข้าวครับได้หว่านข้าว นี่ครับ ลูกปืนไม่แตกนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม ทางนั้นจะเป็นพื้นที่นาหล่มนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ